สบายดีครับมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตกเนาะ
ไปกับพ่อ
หืม
ไม่
ยังเขต เบิ่งครับบรรยากาศฝนตกครับอันนี้อยู่บ้าน บ้านริมน้ำครับบ้านกลางน้ำครับนี่
โอบิแลตเตอร์ โอบิแลตเตอร์ โอบิแลตเตอร์นะพี่เกดโมเมนโอน
บรรยากาศได้ไหมครับบรรยากาศ
โอบิแลตเตอร์
ฝนตกครับนอนฟังเสียงฝนอยู่กลางสระน้ำเบิ่ง
โอบิแลตเตอร์
ขี่กระตือนี่ก็เบิ่งได้การ์ตูนครับมาเป็นตาชิแตกผู้หนึ่งกะ ลกคนขี้แร่แรก เขาแรงมือแรงครับ แม่ก็ใส่แต่ลูกใส่ใส่ไม่ใส่เราก็จมให้ลูก นี่ครับ เรียนอีก ให้ลงคนขี้แร่ให้แม่ไป สลามไง
โอบิแลตเตอร์
จะไปใส่แดน มึงทางนี้เด้อ
อืม ฝนตกแห้งครับฝนตกประมาณเอ่อโอ้เหมือนมือครับ
ทำแบบนี้เนาะ
ไปใช้บ่ได้ครับน้ำกะสิท่วม เห็นไหมคนขี้แร่ร้ายบ่เห็น เอ๊ะ อืม ไอ้บ่อยากเสือสายตา อืม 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 เค้กมันขี้เดียดบ่เค้ก เค้กขี้เดียดบ่
จะจุบเบิ้งเขียด มึงรังเกียจแม่บอก
มันเหม็น
มันเหม็น
เอ็งคือใส่แบบนี้
มึงลูกก็ยังว่าเหม็นเนาะเอ้าไอ้คิดว่าจังได
ยาหอม
อืม
เหม็นบ่
เหม็นแห้งมาเขียดอือ เค้ก คนขี้แร่นี่เหงาบ่เหงาแห้งบ่
นี่แหละ
เหม็นแล้ว
มึงแดนมา
เหม็น
แดน
หมักแดน ทำงาน
ว้าว
เอาโทรศัพท์ให้บักเขียด
โอบิแลตเตอร์
อืม
โอบิแลตเตอร์
คุณแม่ใช้แรงงานเด็กครับอันนี้มันจะผิดกฎบ่ดิ
โอ โอบิแลตเตอร์
ขีดไปเฮ็ดหยังเลยนี่ยุ่ง
จะบอลฟาส
จะไปใส่ อืม
ยูหัวฟ้า ฟ้า
บรรยากาศฝนตกแห้งครับข้างนอก มันมีลงไปครับ ฝนสาดเบิร์ดอยู่ในห้องนั่นแหละครับ
อือขึ้นเหี่ยว
คุณไม่จะไปเหี่ยวคุณ เนี่ยอย่างนี้ห้องน้ำอยู่ในสระวะ
อย่า
นะ
อย่า
สิเหี่ยวลงสระนี่นะ
เป็นภาษา เออ
เออเข้ามาแล้วตลาด บอกว่าจะปีดหายใจบ่ออก สลัดน้อย
ฉลาดน้อย อ่า
ยาสมาธิเขาควรสมาธิ
อ่า อ่า
ดึงแล้ว
เขียนชอบหุงเขาวข้างล่างถ้วย
ฮะ
เขียนชอบหุงเขาวข้างล่างถ้วย
บู
ฮะอยากเฮ็ดอีหยัง
โอ้โห
ซักผ้าบ่มื้อเช้าผู้ใดซักผ้า
เสียเอก
ฮะ
เสีย
ผู้ใดตากให้
เช็ดนี่
ตากเองเลยนะ
ตัดอีก
เมื่อยบ่
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เมื่อยแห้ง
บางเดือนมันฉลาดแทงมันไป
ฮะบางทีมันฉลาดมันไปนะพ่อ
โอ้มึงไปเพราะมึงไปอยากตากเสื้อผ้าให้นะเอกแดน ใส่สมองขนาดนั้นนะ
แม่น
แม่น
เอาท้อนว่ะ
เฮ็ดกับเมื่อยบ่ซักผ้าซักผ้าหุงข้าวล้างถ้วยผู้ใดเฮ็ดดุกว่าหมู่ ผู้ใดเฮ็ดดุกว่าหมู่
นี่แหละ
แดน
ฮะ
แดนยังมัว
อืม
เออ ซักผ้าไม่ค่อยซักตั้ง
เรียน
มันเชื่ออุ้นเขาก็บ่ได้หู
มันใส่สมอง
อีเก๋ก็คือกันนี่แหละให้ให้แม่หุ้งเขามา
นั่น
ยังว่าไม่ให้เขา
ไม่ล้างหมอ
เออ อภิบา
อืม
จะพูด
มึงพูดเรื่องของเขาแดนนะ
ค่ะ
ผู้ใดไปปลุกหมู่มื้อนี้
เรียนเลย
ผู้ใดตื่นสวยกว่าหมู่มื้อนี้แดน แดนแม่
มึงเข้าใจบอกว่าเสาร์วันเสาร์
ฝนแม่ซี่เบิ่งฝนบักแห้งเอ้ย
วันเสาร์ได้นี่เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องซื้อมาหุงเขาให้ลูกไปตี
นี่ครับ นอนฟังเสียงฝนครับ
เขาให้ลูกกินแต่
นะครับ
หกโมงเช้า
ฝนตกฝนตก เช็คกะขี้ข้านหุงเขา
เออพี่น้องเอ้ยฝนตกบ้านเมืองก็ไปแสกหาปลาใช้หม้อพวกข่อยมานอนเย็นเด้อ
ใช่วะ
เออเดี๋ยวเขาจะไปใช้หม้อใหม่เจ้าปิ่งกับเทามือแรง
อืมครับ
เขตเขตแดนเกิดว่าก็เห็นฟองไปใส่หม้อให้เจียวบอก
เป็นจะเคยวันไหน
นี่
อีวันแหกับวันแหปลาน้ำตาดอก
แต่ขนาด
เฮ็ดเฮ็ดกระแดนจะเห็นเขาไปไต่ไปไต่กบบ่
อืม
บ่
อันนี้หากินมาเป็นครับขนาดหากินมาเป็นลูกเมียยังอ้วนมานี่เบิ่ง หากินไปสิแซ่บใด
เข้าหากินเองเนาะแดนเนาะ
เบิ่งน่ะเบิ่งอือ จะบ่ได้ข้านเอาคนบ่
โอ้
อือ
สันยังสิเตะคนคอหักได้เลย
เบิ่งขาเลย
พี่โอเนี่ย
บ้านอยู่ใกล้ไข่มวยจังสี่ละพี่น้อง
อืมเห็นเขาแลนกับเมื่อยแทนล่ะ คิดแม่อ้วนบ่ คิดแม่อ้วนบ่
บอกเลย
มันดำบ่
ไปลำ
ใจลายว่าแม่ แม่ด่าดุบ่ ฮะ แม่ด่าดุบ่ นะ เดี๋ยวฝนเศร้าเพราะจะไปเบิ่งฝายน้ำล้นกับบักแดนสองคน
ทางวัด
เอารถตู้ไปล้างน้ำแน่
วันน้ำลมมันแห้ง
อืม
เอารถตู้ไปล้าง
มันแห้งแล้วเด้บ่
ฮะ
มันแห้งแล้วเมื่อวานขึ้นไปก็แม่ แล้วก็ไปว่าอะไร
ได้แลนลงบ่
บอดิ
คือบ่แลนลงเลย
ลงโอบิลัสตา
ขี้แลนอยู่แม่งบ่
ฮะ
ขี้แลนอยู่แม่ง
บอ
บ่
ไปเบิ่งยาเบิ่งยาเฮ็ดหยัง เป็นสิไปมื่นลมยากอีกเด้นี่
โอ้ สิบนาทีแล้ว
อืม
เดินยางไปเบิ่งยาเด้อเดินเด้อ
เออไปเลยมึง
มาปะ
ลงโอบิลัสเตอร์เฮ้ยเห็นไหมถอนหยังคือบอกไปถอน
เออ แน่น
อาฉลาดไง
สมอง
โอ้
ใส่หัวปันเอียนบางเดือนมันขี้ข้านบ่เขต
ข้างหู
มันเรียนเก่งบ่ไปโรงเรียน
โอ้
มันคือสอบได้ที่หนึ่ง มันคือสอบได้ที่หนึ่ง
แต่มันบ่หูขีกันบอกมัน
นะ เขตก็คือได้ที่สองเขตได้ที่เท่าไหร่
แข็ง
ได้ที่สาม
สาม ขนาดคะแนนมัน มันคือนั่นมันคือซ้ำเขียอ่ะมันคือบ่ได้ซ้ำเขีย
นะ แล้วมันคือได้ที่หนึ่งมันจับสลากเอาไว้ที่หนึ่งมัน
มีแต่ซ้ำ โอ้โห
เขตว่าถามคุณครูเบิ่ง มันจับฉลากเอาบอกว่าซั่น นะคุณครูว่าซั่นถามมันเด้อ
บอกกับบักแดนมันเด็กเต็มเลย
อืม อันคุณครูกับพ่อคุณครู อันให้ร้านขับอัน Honda Freed คันละล้านกว่าแหม จักฮู้ว่าหลานขับเป็นบ่เป็น แล้วว่าให้ขับรถเก๋ง Honda Freed ขับไปส่งฮอดบ้าน โอ้ นับว่าร้ายมาก อ่ะฝนตกฝนตก